The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา True Music Application ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Voice Thailand ที่ Center Point Studio ผู้คนมากมายที่มีความฝัน ต่างก็รอที่จะขึ้นเวที Blind Audition เพื่อเปลี่ยนชีวิต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสาวน้อยคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยจีรนันท์พันธุบรค่ะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษาค่ะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นครูสอนดนตรีค่ะ ช่วงม.ปลาย ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ บังคับยัดเยียดให้ไปเล่นดนตรีนะ
อยากให้เขารู้จักการ
รู้คุณค่า
การมีรายได้การหาเงินรู้จักคุณค่าของเงินว่า หายากไหม
ค่ะ
ค่ะจะได้รู้คุณค่าของเงิน
จะได้เข้าใจพ่อแม่นะ
ค่ะใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็เออเดี๋ยวไปดูนะอะไรเงี้ย
ไปก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ทิปบ้าง
ให้ทิปแล้วลูกรู้ไหมอ่ะน้องพลอยรู้ไหมว่าจะเป็นพ่อให้
บางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
ที่พลอยอยากมารายการ The Voice นะคะ ก็เพราะว่าพลอยอยากทำในสิ่งที่พลอยทำได้ค่ะพลอยอายุแค่เนี้ย ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรค่ะเหลือเวลาเยอะค่ะพลอยยังมีโอกาสแก้ตัวค่ะ ถ้ารอให้อายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่มีแรงหรืออาจจะมีภาระอื่นมากมายค่ะ ตอนนี้มีโอกาสพลอยก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร ในวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้ถึงวันสุดท้ายยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่ รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้ใจ ไม่รู้ใจ รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
สวัสดีครับ
เ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพลอยชื่อจริงฮะ
จีรนันท์พันธุวรค่ะ
นามสกุลครับ
พันธุวรค่ะ พลอยจีรนันท์นามสกุลพันธุวร
อ๋ออ๋อเขาไม่แบ่งให้ไงเมื่อกี้
จีรนันท์เธออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเก้ากำลังจะยี่สิบค่ะ
เสียงน่ารักมาก
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียน
เรียน
ที่มหาสารคามค่ะ
อ๋อ
เด็กบ้านเดียวกับแม่พี่เลย
เกี่ยวไหมอ่ะ
เป็นคนอีสานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
พูดไหมพูดภาษาอีสานไหม
เบาจ้ะเบาอยู่จ้ะ
อ่าไหนพูดให้คนทางบ้านสิลูกบอกว่าดีใจหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
แนะนำตัวอะไรเป็นภาษาบ้านเลย
จ้าสวัสดีจ้าชื่อพลอยเด้อจ้ามื้อนี้ก็ดีใจหลายหลาย ตอนแรกก็บ่นึกว่าสิมีโค้ดคนใดกดดอกวันที่นี้ก็มีคนกดนะแม่ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโค้ชกองค่ะ
เออแต่จะฮักอีหล่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยอมรับนะว่ายังมีมีร้องเพี้ยนๆอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับยังมีอยู่พอสมควร
ตกตกหล่นหล่นตกกระจกตกกระจายแต่เสียงโดยรวมน่ารักมากเลยนะ
ผมชอบแก้วเสียง
แก้วเสียง
รู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะความตื่นเต้นอะไรประมาณอะไรเล็กน้อย
อัน ห้องเพลงฝรั่งได้บ่อีหล่ะ
ได้จ้ะ
เอาเซิร์น
สักนิดสิ
เซิร์น
I remember tears streaming down your face when I said never let you go. When all the shadows almost catch your light, I remember you said don't leave me here alone. When all the shadows gone and past tonight, just close your eyes, the sun is going down. You Be alright, no one's can hurt you now. Come morning light, you and I be safe and sound.
โอ้ย
โอ้ย
เก่งมากอ่ะ
เสียดายหลาย
โอ้โห เจ๋งนะ
เสียดายมาก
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 ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าอยู่ในมือของป๋าก้องแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมโค้ชก้องครับ
สุดเลย
คนต่อไปที่จะมาพิสูจน์ความฝันเป็นคุณแม่ลูกอ่อนจากจังหวัดสกลนคร
สวัสดีค่ะ เกมสุจิตราโถตันคำนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้ทำงานร้องเพลงอยู่ค่ะ ช่วงประมาณม หก มีพี่ชวนไปร้องในร้านที่ร้าน ที่น่าประทับใจก็คือทุกครั้งที่ร้องแล้วมีเสียงปรบมือ มันยิ่งทำให้เราแบบมีแรงผลักดัน แล้วก็มันก็ต้องย่อมมีความความสุขอยู่แล้ว
ที่รู้ว่าเราผ่านเข้ามาสู่รอบ blind audition แล้วเนี่ย บอกเพื่อนแล้วเพื่อนรู้สึกไงบ้าง
ก็ตกใจค่ะ ตอนแรกนึกว่าพูดเล่น ตอนแรกนึกว่าพูดเล่น ทีนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ๋อจริงเหรอ เออเอาไปก็ไป
ดีใจไหมครับที่เพื่อน
ดีใจค่ะดีใจ
รู้สึกแบบเฮ้ยมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ
ตื่นเต้น แต่ว่าไม่อยากจะคิดว่าเรามาแข่งกับคนอื่น หรือว่ามาแข่งกับใคร อยากจะชนะใจตัวเอง แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้โค้ชหันกลับมาค่ะ
มาเสียงนะคะ
รู้ก็มีฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ตั้งแต่เขาจากไปทิ้งเธอ ฉันก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รับเธอได้เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยลืม ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่าง และอยู่กับฉัน แค่เป็นการแต่ไร้หัวใจ เพราะ ว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาที่หลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ ถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตาย ในกองไฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกมค่ะ
เกลอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่ได้เห็นเฮียหรือได้เห็นพี่ก้อง
ดีใจค่ะ ดีใจที่เห็นโค้ชทุกคนค่ะ
อ๋อ
โอ้ยกด ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจที่ได้เห็นเช่นกันครับ
จริง
ๆ เมื่อกี้อยู่ในฝันเลยฟังเพลงเขาทุกโน้ตที่เขาเปล่งออกมาทุกโน้ตที่ขึ้น
dynamic ดีมาก
dynamic ดีมาก
dynamic นี่
dynamic นี่เกี่ยวอะไรกับไดโนเสาร์ อันเนี้ยผมไม่ไม่คือถามเผื่อทางบ้าน
เออถามเผื่อทางบ้าน
ไอเราอะรู้กันอยู่แล้ว
dynamic คือคือความความแรงความเบาของเสียงที่เมื่อกี้เขาดึงใช่ไหมที่ขึ้นต่ำแผ่วหนักกระแทกสูงปริ๊ดอะไรเงี้ย เขาเอาอยู่หมดเลย
จริง
ขอบคุณมาก
แบบว่าอยากจะให้ร้องเพลงอื่นแต่ให้เก็บเอาไว้ดีกว่า
เก็บเอาไว้ดีกว่า
เดี๋ยวเออเดี๋ยวคนอื่นจะได้ยินไปร้องได้หลายแนวป่ะ
ลูกทุ่ง หมอลำ
เออ
หมอลำหมอลำหมอลำ
เออ
สักนิดนึงสักนิดนึง
เพลงหมอลำอยู่ไหนเพลงหมอลำ
เฮียอนุญาตเปล่าต้องต้องถามเฮียก่อนเฮียอนุญาต
อ่าอ่านั่นแหละอยากฟังโหนี่แหละ
น้องนี่มักแต่อายหลายครั้งน้องอีหลี
พอแล้ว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 พอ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  ดีด้วยครับ อยากฟังก็รอดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม
ดีใจด้วย
ความสนุกนี่ไต่ระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับรอบ Blind Audition ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถที่จะชมคลิปย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
และนอกจากคลิปย้อนหลังแล้วนะครับ เรายังมีกิจกรรมดีๆนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ให้ท่านผู้ชมร่วมกันลุ้นแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับ เมืองต้องห้ามพลาดอีกด้วยครับ
ทุกเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะคะของ The Voice Season สี่ ค่ะ สามารถติดตามได้นะคะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
ช่วงหน้าพบกับเสียงที่ทำให้โค้ชหันกลับมาทั้ง สี่ คน สักครู่